สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูยุ้ยวันนี้นะคะ มาท่องคำศัพท์คล้องจองประกอบท่าทาง Rhyme and Rhythm กับครูยุ้ยนะคะ เหมือนเช่นเคย วันนี้มาดูกันว่าครูจะนำคำศัพท์บทไหนมานำเสนอให้กับเด็กๆในวันนี้ค่ะนะคะ วันนี้คุณครูมีคำศัพท์บท Family ให้กับเด็กๆมาฝึกท่องกันนะคะคำศัพท์มีทั้งหมด 10 คำด้วยกันพร้อมความหมาย ก่อนอื่นคุณครูจะให้รู้จักคำศัพท์และก็ความหมายกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะเริ่มท่องทีละคำนะคะ ในบท Family นะคะ Family ครอบครัว ห้องครัว Kitchen Elephant ช้าง ข้างล่าง below grow ปลูก กระดูก bone telephone โทรศัพท์ นับ count mouth ปาก ลาก pull นะคะครูยุ้ยจะพูดอย่างช้าๆนะคะ เด็กๆคนไหนที่ยังออกเสียงไม่ชัด หรือยังไม่เข้าใจความหมาย ย้อนกลับไปดูคลิปทบทวนกลับมา แล้วเราก็จะเริ่ม ทำท่าประกอบนะคะท่าทางที่คุณครูจะมา แสดงประกอบกับคำศัพท์บท Family ในวันนี้ก็คือการตบมือสองครั้ง ตบตักสองครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบตักสองครั้งนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมเราจะเริ่มท่องคำศัพท์ประกอบท่าทางกันเลยนะคะ one two go Family ครอบครัว ห้องครัว kitchen elephant ช้าง ข้างล่าง below grow ปลูก กระดูก bone telephone โทรศัพท์ นับ count mouth ปาก ลาก pull นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะคำศัพท์บท family ที่นำเสนอให้กับเด็กๆวันนี้นะคะ ตบมือสองครั้ง ตบตักสองครั้ง แล้วแต่ว่าเด็กๆจะใส่ท่าทางอะไรประกอบลงไปแล้วแต่ความชอบนะคะ จังหวะ 1 2 1 2 นะคะ ได้ทุกแบบ อาจจะแตะไหล่สองครั้ง ยืดแขนสองครั้งก็ได้ แล้วแต่ความสนุกสนานของเราเลยนะคะ ฝึกท่องบ่อยๆ ฝึกทำบ่อยๆ แล้วคำศัพท์ก็จะมาหาเราอย่างไม่รู้ตัวนะคะ เราจะท่องคำศัพท์และจำความหมายได้ด้วยนะคะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆ ที่ครูยุ้ยจะมาสอนการท่องคำศัพท์ประกอบท่าทาง Rhyme and Rhythm นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้คงต้องลาแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย Goodbye everyone. See you.